สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พาทุกคนมาดูดอกไม้ อ่า สีแดงนะคะ แบบแดงมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ มองไกลๆคล้ายๆดอกอ่าขนไก่นะคะ แต่พอเขามาไกลๆจะเป็นอีกคนละดอกกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าดอกอะไรเอ่ย เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ดอก
ค่ะ ดอกโบตั๋นค่ะ สีแดงสวยงามมากๆเลยค่ะ มีคนเคยเห็นยังคะ ดอกใหญ่และสวยงามมากๆค่ะ
แดงสดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้อยู่ในลมจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้า อันนี้แบบ ไม่มีลมนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นอีกสีสีหนึ่งนะคะ แจ่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ สวยงามไหมคะ มองไปไกลๆนี่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นู่นค่ะ อ่า เพราะว่าดอกไม้แต่ละที่แต่ละเขต อ่า จะมีคนดูแลต่างกันเนาะค่ะ แล้วก็ แล้วแต่ดอก แล้วแต่อ่า พันธุ์นะคะ ทุกคนค่ะ อันดอกไม้ชนิดนี้เห็นอยู่ในเกาหลีสิ เห็นอยู่ประมาณสามสีนะคะ ที่ปลูกนะคะ ก็จะมีสีแดง อ่า สีโอรสนะคะ ทุกคนค่ะ สีชมพูอ่อนประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสีขาว สีขาวยังพันที่เคยเห็นนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคนคะ สีสวยแจ่มมากๆเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ